Alright ตามใจเธอสบายสบายจะเอาไงคบกันไงก็แล้วแต่เรามันเป็นคนที่ใจแฟร์ๆจะไม่ต้องแคร์ใครแคร์ใครโอ้ เธอให้เป็นเพียงแค่แฟนไม่เคยนะ ให้เป็นติ่งเธอก็คงต้องลอง ไม่มีข้อแม้ไม่เคยจะเรียกร้อง ฉันเป็นได้ทุกทุกอย่าง มาให้เป็นคนคุยที่พูดออกมา ให้เป็นผู้แทนหรือแค่รู้จัก แค่เพื่อนร่วมทางหรือมากกว่าคนรัก ฉันเป็นได้ทุกทุกอย่างพร้อมกัน ให้ฉันเป็นเพียงติ่งแฟนกับเธอได้หรือเปล่า ตอบโจทย์ให้คนเดียวอย่างเธอได้หรือเปล่า ไม่ต้องคิดถึงฉันบ่อยแค่ขอฉันไว้สักหน่อยเธอก็ไม่โกรธ ให้ฉันเป็นเพียงติ่งแฟนกับเธอก็แล้วกัน แต่เอาดีๆยังไงก็ได้นะ ฉันพร้อมรับได้ทุกอย่างให้เงินหรือว่าให้ตังค์ไม่ต้องรีบก็ดี ได้ปะ สวัสดีชาว MBK ทุกคนค่ะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ Let's go. Alright ตามใจเธอสบายสบายจะเอาไงคบกันไงก็แล้วแต่เรามันเป็นคนที่ใจแฟร์ๆจะไม่ต้องแคร์ใครแคร์ใคร โอ้ เธอไม่มีใครให้ฉันได้เสมอ แต่ถ้าเจอคนในฝันของเธอ มันมีหนึ่งคนที่ใจกว่าเธอเยอะ ฉันเป็นในทุกทุกอย่างว่าไง ไม่ชอบให้เธอต้องเหงาฉันเลยอยู่ให้เธออ้อนหน่อยแต่ถ้าเธอจะไม่มีเขาฉันก็แฟร์ๆและฉันก็ต้องปล่อยเธอรักหรือจะพักให้เธอพักกับคนรักให้เธอไปเลยแล้วพักฉันจะรักให้ฉันบอกรักไม่ที่พักให้เธอพักไม่ที่รักตามใจเธอหมดเลยนะเป็นที่รักเธอก็ได้ ให้ฉันเป็นเพียงติ่งแฟนกับเธอได้หรือเปล่า ตอบโจทย์ให้คนเดียวอย่างเธอได้หรือเปล่า ไม่ต้องคิดถึงฉันบ่อยแค่ขอฉันไว้สักหน่อยเธอก็ไม่โกรธสุดท้ายแล้วช่วยกัน ให้ฉันเป็นเพียงติ่งแฟนกับเธอก็แล้วกันแต่เอาดีๆยังไงก็ได้นะ ฉันพร้อมรับได้ทุกอย่างให้เงินหรือว่าให้ตังค์ไม่ต้องรีบก็ดี ได้ปะ ไม่ต้องรีบก็ดี ขอบคุณค่ะ ก็ขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ นายจาก Club After Class ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอดูมือคนที่ฟังเพลง Club After Class หน่อยได้ไหมคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ นายก็มีเพลงจาก Club After Class เยอะแยะมากมายมาให้ทุกๆคนฟังนะคะ แล้วก็แอบกระซิบว่ามีซิงเกิลใหม่ของนายด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ แล้วก็ใครที่ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาดู มานั่งดูกันได้นะคะ สำหรับเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลง ซึ้งๆนะคะ เศร้าๆ เหมาะสำหรับคนที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าใครพอเดาได้แล้วก็ มาช่วยนายร้องเพลงนี้ด้วยนะคะ เพลงต่อไปเพื่อนรักเธอค่ะ ได้ ไหม คิด ไหมคิดถึงเธอแต่เอื้อมไปไม่เจอ แค่ ได้ เพ้อได้เพ้อไปวันวันและฉันควรพอใจ ใช่ไหมที่ฉันเป็น แค่ลมหายใจ ที่เราใกล้กัน ยิ่งสนิทยิ่งห่างห่างต้องเก็บซ่อนไว้ทุกๆอย่างก็เป็นได้แค่เพื่อนรักที่แอบรัก ทุกๆวัน มองตา เธอแต่ฉันไม่เคยเจอ ภาพฉันในแววตา บาง เวลาอยากถามเธอตรงๆแต่ฉันทำไม่ลง เพราะคงรู้ดี แค่ลมหายใจ ที่เราใกล้กัน ยิ่งสนิทยิ่งห่างห่างต้องเก็บซ่อนไว้ทุ กๆอย่างก็เป็นได้แค่เพื่อนรักที่แอบรักเธอ ทุกๆวัน สำหรับคนที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้นะคะ ได้ขอให้เจอความรักที่ดีในเร็วๆนี้นะคะ รู้ไม่รู้หรือว่าแค่แกล้งทำไม่รู้ เธอต้องการให้เพื่อนคนนี้มีเธอได้แค่ไหน แค่ลมหายใจ ที่เราให้กัน ยิ่งสนิทยิ่งห่างห่างต้องเก็บซ่อนไว้ทุกทุกอย่างเพื่อที่เธอไม่เคยระแวงมันแอบรัก รู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า
สำหรับซิงเกิล2ของนายใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อย่าลืมไปรับฟังกันนะคะ ไปสนุกกับเพลงต่อไปกันเลยค่ะแฟนแฟน
CAC Let's go แม่ไม่ได้ว่า ให้เธอไม่ต้องคิดหน้า คิดมากเดี๋ยวก็เป็นบ้า ใครบอกใครบอกให้ห่วงใยฉันจนวุ่นวาย ไหนบอกใครบอกว่าเรื่องแค่นี้ฉันเสียใจ ฉันไม่ได้เฮอสักหน่อย ก็แค่มันตกหลุมรัก แล้วยังไง ต่อให้เธอมีใครหรือไม่มีใคร ต่อให้เธอมีใจหรือไม่มีใจ ฉันรักก็เพราะว่าเธอนั้นน่ารักไม่ได้รักเพราะหวังให้เธอต้องรักเพราะรักฉันรักเพราะไว้ของเธอของเธอนั้นถูกใจฉันไม่ได้คิดแย่งใครใครทั้งนั้น Alright
ฉันเธอเป็นแฟนของใคร ฉันก็เป็นแฟนของเธอ
มาอย่าทำหน้าอย่างนั้นแค่ยืนไปเธอ เมื่อเธอมีเขาฉันก็มีเขาเหมือนเท่ากัน ยอมให้เธอรักเขามากกว่าฉันไม่เป็นไรฉันแพ้ให้เธอไม่ต้องคิดหนัก เรื่องนี้แม่ไม่ได้ว่า ให้เธอไม่ต้องคิด น่า คิดมากเดี๋ยวก็เป็นบ้า จะอย่าคิดมากกันสิจะอย่าทำหน้ากันสิมันไม่ได้ยากกันดิเอามันง่ายก็ดิก็ยังไงรักกันนะเรื่องหัวใจได้เปิดไปไม่ต้องแคร์ฉันมากนักหรอกจะรักเธอฉันแค่อยากบอกฉันไม่ได้หาสักหน่อย ก็แค่มันตกหลุมรัก แล้วยังไง ต่อให้เธอมีใครหรือไม่ เสียใคร ต่อให้เธอมีใจหรือไม่ เสียใจ มาฉันรักก็เพราะว่าเธอว่าเธอนั้นน่ารัก ไม่รักเพราะว่าเธอต้องมารักว่ารัก ฉันรักเพราะว่าของเธอของเธอนั้นถูกใจฉันไม่ได้คิดแย่งใครรักยังไง Closer
ถึงเธอเป็นแฟนของใคร ฉันก็เป็นแฟนของเธอ
อย่าทำหน้าอย่างงั้นแค่ยิ้มไป เมื่อเธอมีเขาฉันก็มีเขาเหมือนเท่ากัน ยอมให้เธอรัก ไม่เป็นไรฉันไป พร้อมกัน เป็นของเธอ เมื่อเธอมีเขาฉันก็มีเขาเหมือนเท่ากัน ยอมให้เธอรัก ไม่เป็นไรฉันไป
เธอไม่ต้องคิดนะ
เรื่องนี้แม่ไม่ได้ว่า ให้เธอไม่ต้องคิดหน้า คิดมากเดี๋ยวก็เป็นบ้า
ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 2 เพลงจากค่าย Club After Class นะคะฝากเพลงซิงเกิล2ของนายไว้ด้วยเพื่อนรักเธอแล้วก็เพลงของโบอินนะคะแฟนๆสามารถไปฟังได้ที่ YouTube Club After Class เลยนะคะ สำหรับวันนี้นายก็อยากจะขอขอบคุณงาน จาก Idol Exchange นะคะที่ชวนมา ร่วมแสดงในวันนี้นะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้ค่ะ สำหรับเพลงต่อไปนะคะก็ เป็นเพลงซิงเกิล ใหม่ล่าสุดของนายเลยที่เพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆนะคะ สำหรับใครมีกล้องมือถืออยู่ก็อย่าลืมกดถ่าย story แล้วก็แท็กนายมาได้นะคะใน IG ก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับเพลงต่อไปซิงเกิล3ของนายค่ะไปรับฟังกันเลยค่ะ ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่
เธอเป็นคนยังไงบอกแล้วไงห้ามมีอย่างนั้น แต่
ไม่ยอมเกรงใจชอบให้ใครเก็บเอาไปฟัง ไม่ชอบเลยแพ้ตกหลุมจนได้ เธอมองมาที่ไรใจทั้งใจมันเอาแต่เธอ กำลังจะละลายเรียกชื่อใครก็เห็นชื่อเธอ ฉันไม่รู้ว่าเธอเห็นหรือเปล่าฉันไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่า เธอทำใครบางคนให้กังวลกระวาย แค่คิดถึงเธอดังๆไม่ต้องแอบฟังได้ไหม ฉันต้องซ่อนยังไงเธอทำให้ฉันกลัว ยิ่งบอกปากเท่าไร เธอก็ยิ่งรู้ตัว ว่าเสียงที่ดังอยู่ในหัว ชอบเธอต้องเธอเปิดคิดถึงดังๆตั้งใจฟังทำไมฉันกลัวที่บอกฉันดังๆใจจำก็ยังไม่ชัวร์ก็เป็นซะแบบเนี้ยเริ่มจะโกรธแล้วนะเออก็ยังไม่ทันได้บอกว่าจะเธออยู่นะเธอจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ดิมาเล่นที่โกงเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเรื่องแบบเนี้ยไม่ถึงจะรับผิดชอบก็เอางี้ละกันให้เธอฟังฉันจะบอกที่ฉันนั้นฟังที่ฉันก็มีแต่ชื่อเธอ ถ้ามันจะบังเอิญเธอก็คิดแบบเดียวกับฉัน ถ้าใจเธอตรงกันเธอแค่คิดให้ดังกว่านั้น ฉันไม่รู้ว่าเธอเห็นหรือเปล่าฉันไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่า เธอทำใครบางคนให้กังวลกระวาย แค่คิดถึงเธอดังๆไม่ต้องแอบฟังได้ไหม ฉันต้องซ่อนยังไงเธอทำให้ฉันกลัว ยิ่งบอกปากเท่าไร เธอก็ยิ่งรู้ตัว ว่าเสียงที่ดังอยู่ในหัว ชอบเธอ แค่คิดถึงเธอดังๆไม่ต้องแอบฟังได้ไหม ฉันต้องซ่อนยังไงเธอทำให้ฉันกลัว ยิ่งบอกปากเท่าไร เธอก็ยิ่งรู้ตัว ว่าเสียงที่ดังอยู่ในหัว ชอบเธอ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เอาไว้เจอกันงานหน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ เอาไว้เจอกัน สักงานหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่มาหานายในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ